ที่พาชมไปดูการเพาะนี่เลยค่ะมะขามเปรี้ยวพันเตี้ยนี่นับว่าเป็นอาชีพใหม่ของอดีตพนักงานออฟฟิศนะคะที่ยึดอาชีพปลูกตรงนี้กลายเป็นเกษตรกรเต็มตัวที่สำคัญสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เลยนะคะหลายคนอาจจะไม่คุ้นตากับภาพของต้นมะขามที่ดูไม่สูงใหญ่เหมือนต้นมะขามทั่วๆไปเพราะว่ามันคือต้นมะขามเปรี้ยวสายพันธุ์เตี้ยนั่นเองค่ะจุดเด่นก็ตามชื่อเลยนะคะสายพันธุ์เลยเตี้ยไม่สูงเหมือนกับต้นมะขามทั่วไปที่สำคัญมะขามของที่นี่ออกฝักให้เก็บผลผลิตได้เกือบทั้งปีไม่ต้องรอรอบฤดูกาลค่ะ เราไปเจอคุณมณีสุรัตนะนะคะเป็นเจ้าของสวนขนุนนายพลจังหวัดสระบุรีเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองเป็นพนักงานบริษัทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นน่ะก็เกิดยุคฟองสบู่แตกเนาะทำให้ตัดสินใจลาออกจากงานค่ะเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดเลยปรับตัวอยู่พักใหญ่ๆก็ค่อยๆหันมาสนใจด้านการเกษตรละเริ่มจากปลูกขนุนปลูกมะม่วงก่อนที่อยากจะปลูกไม้มงคลเอาไว้ในสวนในที่สุดก็เลือกที่จะปลูกมะขามเปรี้ยวสายพันธุ์เตี้ยนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าปลูกในสถานที่ตรงไหนก็ได้มันเป็นพืชที่ไม่เลือกดินผ่านไป สองถึงสาม ปีเนี่ยก็เก็บผลผลิตได้แล้วถ้าบำรุงดีๆเนี่ยผลผลิตมันจะดีมากสำคัญที่สุดค่ะเก็บผลผลิตได้เกือบทั้งปีนี่คือจุดเด่นเลยนะคะ เห็นแบบนี้มาดูราคาขายค่ะราคาขายกิ่งพันธุ์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทค่ะก็มีลูกค้าจากทั่วประเทศเดินทางมาซื้อถึงในสวนเลยบางคนนะคะก็ให้ส่งทางออนไลน์ก็มีเหมือนกันตกประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน กิ่งขึ้นไปต่อปี นี่ยังไม่รวมกับผลผลิตจากฝักนะคะที่ตกอยู่ปีละ สามแสน ถึง สี่แสน บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิด นอกจากขายผลผลิตจากสวนแล้วคุณผู้ชมขานี่เลยนะคะยังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ชาวบ้านหรือแม้แต่คนที่สนใจเนี่ยเดินทางเข้ามาเรียนรู้วิธีการทาบกิ่งการขยายพันธุ์การปลูกก็ให้คำแนะนำได้เลยนะคะยินดีนะคะเขาบอกว่า คนที่ทำนี่นะคะยินดีค่ะที่จะช่วยทุกท่านที่ต้องการมาช่วยที่ต้องการขอความช่วยเหลือเข้ามาเรียนรู้ฟรีเลยนะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายพร้อมต้อนรับตลอดเวลามาเจอกันได้เลยคุณผู้ชมคะที่สวนขนุนนายพลอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีคุณมณีสุรัตนะยินดีให้ความรู้ทุกกระบวนการในการเพาะปลูกให้ได้ผลผลิตดีและทำรายได้หลักแสนต่อเดือนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ